โรงเรียนโฆสิตสโมสร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ได้กำหนดแนวปฏิบัติระหว่างเปิดเรียนในรูปแบบ Onsite ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดแนวปฏิบัติ 6 ประการในการเปิดเรียน ดังนี้ 1. โรงเรียนประเมินตนเองในระบบไทยสต็อปโควิดพลัส ผ่านระดับสีเขียว 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการฉีดวัคซีนร้อยละ 85 3. นักเรียนและผู้ปกครองต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด 4. สถานศึกษานำผลการประเมินตนเองเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เพื่อพิจารณาอนุมัติให้เปิดเรียนได้ 5. สถานศึกษาต้องปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวดอย่างเคร่งครัด และ 6. สถานศึกษารายงานผลการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ ดังนั้น โรงเรียนโฆสิตสโมสร จึงมีความพร้อมในการเปิดเรียนรูปแบบปกติ Onsite โดยได้กำหนดแนวปฏิบัติเมื่อเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน ดังนี้ 1. ตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองเพื่อวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ 2. ตรวจหาเชื้อโควิดด้วยชุดตรวจ ATK บริเวณสนามโรงเรียนทุกสัปดาห์ 3. ก่อนเข้าห้องเรียนต้องล้างมือด้วยสบู่ตามขั้นตอนที่ถูกต้องทุกครั้ง 4. มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือบริเวณหน้าห้องเรียน 5. นักเรียนนั่งเรียนโดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน 1-2 เมตร ตามมาตรการ Social Distancing ที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ สุดท้ายนี้ โรงเรียนโฆสิตสโมสร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองทุกท่านจะให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจ ว่าโรงเรียนจะเป็นบ้านหลังที่สองให้แก่นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับการทำกิจกรรม มีทักษะชีวิตที่ดี และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีคุณภาพ